มีผู้เสียหายเข้ามาร้องกับหมอปลาแล้วก็ทนายความ เธอบอกว่าเนี่ยเธอตกเป็นเหยื่อถูกหลอกครับ ถูกหลอกให้ไปทำณหน้าทองลงณหน้าทองดูดวง
อืม
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับ มีเรื่องของการขายสินค้าแอบอยู่ในนั้นครับ
ค่ะ
มีการขายสินค้าขายตรง มีการหลอกให้รับสบู่ สบู่อาบแล้วรวยเอาไปขายครับ
อืม
คือเธอบอกว่าเธอก็หลงเชื่อเอามาขายสุดท้ายขายไม่ได้
ค่ะ
หมดเนื้อหมดตัวไม่มีเงินแม้กระทั่งจะกินข้าวครับ
อาจารย์ขอคุยหน่อยได้ไหม รบกวนนะเพราะว่าเขาเขามาอยากให้ไกล่เกลี่ยเขาเสียเงินไปเยอะ เอออาจารย์ลองคุยนะถ้าชี้แจงกันได้ก็เคลียร์กันไปไม่ได้จบนะอาจารย์ ได้ได้เดี๋ยวรอครับรอตรงนี้แหละไม่เป็นไรอยากให้คุยกันขอบคุณครับ
ทนายคือทนายไพศาลเรืองฤทธิ์ครับพานางพัชรีรัตน์อภิเดชเจริญภักดีครับเป็นผู้เสียหายเข้าไปเจรจากับอาจารย์อาจารย์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่เมื่อสักครู่เราได้ยินเนี่ยนะครับอาจารย์ที่อ้างตัวว่ามีวิชาด้านการลงนะหน้าทองที่บ้านพักย่านสุคนธสวัสดิ์ครับแต่ปรากฏว่าหญิงคนนี้ไม่ออกมาเจรจาด้วยครับแต่ให้คุยกับทนายผ่านทางโทรศัพท์แทนครับแล้วก็อ้างว่าอาจารย์เนี่ยไม่สบายไม่สบายใจที่จะออกมาเจรจาโดยที่ไม่มีทนายความอยู่ด้วย อยากให้มีทนายความอยู่ โดยทนายไพศาลเนี่ยนะครับพาผู้เสียหายไปแจ้งความที่สถานีตำรวจโคกคลามนะซึ่งผู้เสียหายก็เปิดเผยว่ารู้จักกับอาจารย์ผู้หญิงคนนี้เพราะว่าดูดวงกันผ่านทางโทรศัพท์ครับแล้วปรากฏว่าหมอดูคนนี้เนี่ยทักว่าดวงการค้าขายนี่กำลังมาเลยนะ
ค่ะ
ตอนนี้ค้าขายโอ้มือขึ้น ทำออนไลน์แล้วรวยเลยครับ จากนั้นก็หลอกล่อให้สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ที่ตัวแม่หมอเนี่ยเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายอยู่ครับ นั่นก็คือสบู่น้องร้อยล้านเมตตามหานิยมเสริมดวงการงานแล้วก็ครีมกันแดดเมตตามหาเสน่ห์เสริมโชคลาภบารมี นี่ผมเพิ่งทราบว่าสมัยนี้มันมีแบบนี้กันแล้วด้วย
ค่ะ
มีโลชั่นมีสบู่โอ้เสริมดวง ก็หลอกล่อครับมีการไปสักลายมือเพื่อเสริมดวงการค้าการขายก่อนที่จะรับผลิตภัณฑ์ไปขายต่อครับรวมไปถึงยังมีการบูชาตุ๊กตาลูกเทพด้วยนะครับ ซึ่งแม่หมอเนี่ยบอกว่าขายได้แน่ๆเอาไปขายเลยรวยแน่ๆ ทีนี้ตนเองก็หลงเชื่อเหยื่อก็หลงเชื่อครับเปิดบิลสั่งซื้อสบู่ล็อตแรกไปเนี่ยสี่แสนบาทครับ
อืม
ล็อตที่สองสั่งซื้อครีมกันแดดอีกครับอีกสามแสนบาทหมดไปเจ็ดแสนนะครับ
ครับ
แต่กลับกลายเป็นว่าสินค้านี้ขายไม่ได้เลยครับพอติดต่อไปยังแม่หมอบอกขอคืนสินค้าได้ไหมเอาสินค้าไปเนี่ยเจ็ดแสนเนี่ยขายไม่ได้เลย แม่หมอบอกยังไม่ถึงวาระ
อืม
ยังไม่ถึงวาระต้องแก้บน
คือจังหวะ จังหวะยังไม่ใช่ของเธอ
ยังไม่ใช่จังหวะรอสักครู่แต่ทำได้ตอนนี้ต้องแก้บนครับแล้วก็แนะให้ทำพิธีบวงสรวง
โอ้โห
แล้วแม่หมอก็มาทำพิธีให้นะครับ มาทำพิธีให้ถึงบ้านค่าทำพิธีหมดไปอีกแสนครับรวมมูลค่าความเสียหายแล้วก็ร่วมๆล้านบาทเธอบอกว่าไม่ไหวแล้วครับมาร้องกับสื่อให้ช่วยเหลือหน่อยนะครับ
เพื่อนในเฟซบอกว่าเออเขาอะดูดวงแม่นแล้วเราอะเป็นคนสวดมนต์เขาก็บอกว่าเขาจะแนะนำเรื่องการสวดมนต์ให้เรา
อืม อืม
แต่พอเราไปดูก็โอเคพื้นฐานก็แม่นนิดหน่อยก็คือดูเอออะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเขาก็เลยพูดให้เราหลงเชื่อตอนนั้นเราหลงเชื่อเขาไปแล้วพอเราเชื่อเขาปุ๊บเนี่ยเออเขาก็นัดไปเปิดเปิดดูไพ่ที่บ้านเขา
ครับ
พอเปิดปุ๊บเขาก็เข้าทางว่าเออตอนนี้เราทำอะไรอยู่เนี่ยเราอ่ะขายออนไลน์ได้นะโดยเสนอผลิตภัณฑ์ที่เขาเสนอเรามาโดยพูดให้เราเชื่อหลงเชื่อ เราก็เชื่อเขาแล้วก็หลงไปลงทุนกับเขา
อืม
ทางทนายไพศาลบอกว่าพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยเข้าข่ายความผิดตามพรบอาหารและยาครับโทษฐานก็คือโฆษณาเกินจริงแล้วก็อวดอ้างสรรพคุณเกินจริงซึ่งจากการตรวจสอบแล้วเนี่ยเลขที่ใบจดแจ้งนะครับพบว่าโอ้หมดอายุไปตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมานอกจากนี้ครับเข้าข่ายความผิดพรบขายตรงและการตลาดตรงแล้วก็ผิดฐานฉ้อโกงด้วยครับหลังจากนี้จะมีการประสานตำรวจดำเนินคดีต่อไปแน่นอน
อ่ะก็ต้องเอาตัวเองให้รอดจากสถานการณ์แบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับการที่ถูกเยียวยาและถูกมอมเรื่องของโชคและดวงเนี่ยมันพิสูจน์ไม่ได้จริงๆนะฮะ
ค่ะ